ครับ
อยู่ฝั่งตรงข้าม
อือฮึ
ผมก็ใช้ tele ถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายต่อเพราะเขายิงอัดมาอัดมาที่อย่างที่ว่าตรงหน้าปั๊มปั๊มเชลฮะ
อืม อือฮึ ครับ
ครับ
อือฮึครับ
ยิงใส่ผมก็ยืน follow ต่อ
อืมเชื่อว่าเป็นการเล็งไม่ใช่ลูกหลง
ใช่ใช่เพราะยิงสกัดเพราะว่าของผมเนี่ยที่ผมยืนเนี่ยไม่มีผู้ชุมนุม
อืม
แล้วผมอยู่คนเดียวน้องๆก็หนีไปข้างหลังหมดแล้วผมก็ยืน
ครับ อืมอือฮึ
follow ต่อ
ครับ
ยืน follow ต่อก็อย่างที่ว่าที่
เอ๊ะตอนนั้นไม่รู้สึกกลัวหรือว่าเอ๊ะเราอาจจะโดน
ไม่ไม่ผมว่าเขาเห็นถ้าเห็นชัดเจนคือกระสุนไม่หลงแน่นอนเพราะว่าแนวมันไม่ใช่แนวที่ที่ผมต้องต้องโดน
เพราะว่า อ่าฮะ
คือแนวเนี่ยถ้าจะยิงก็จะยิงผู้ชุมนุม
คิดว่าเราเป็นเป้าชัดไหมฮะตอนนั้นถ้าถ้าฝ่ายคนที่ต้องการจะยิงเราเราจะเป็นชัด
ชัดฮะชัดครับเพราะผมยืนจุดเปิด
แต่ว่า คุณชวัฒน์ไม่กลัวว่าจะถูกยิงเพราะอะไร
เพราะผมมั่นใจว่าถ้าเกิดการปฏิบัติงานกับของเจ้าที่ของรัฐเนี่ยเขาคงไม่ยิงผมอยู่แล้ว
เพราะว่าเรามี
อ่า
มี
มีปลอกแขนมีเพสมีอะไรเงี้ยฮะแล้วสอง
มีปลอกแขนมีอะไรที่จะบอก
ผู้ก่อการร้ายหรือคนที่จะมาทำตรงนั้นก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตรงนั้นคือทหาร
ครับ
cover ไว้หมดแล้ว
อืมครับ
ทั้งหมดตรงนั้นแถบแนวนั้นทั้งหมดเลยฮะ
อืมคุณศุภวัชช์ล่ะครับคิดว่าเราโดนเพราะว่าลูกหลงหรือว่า คนที่ยิงเราตั้งใจที่จะยิงเราจริงๆ
ในตอนนั้นผมว่าเป็นการยิงเพื่อสกัด
อือฮึ
ตั้งการเป็นการตั้งใจยิงอะฮะ
ตั้งใจยิงเพื่อสกัด
ใช่ครับ
แล้วยิงหวังที่จะปลดชีวิตหรือว่ายิงหวังที่จะให้บาดเจ็บแค่แค่แค่สกัด โดยการยิงให้บาดเจ็บ
น่าจะเป็นการยิงให้บาดเจ็บ
อ๋อ
เพื่อให้หยุด
ให้หยุดที่จะเคลื่อนไหวหรือทำอะไร
ครับ หยุดถ่ายภาพ
ครับ
ครับ
การทำหน้าที่
คุณสุบินล่ะครับคิดว่ามาจากอะไรลูกหลงหรือว่ายังไง
ผมว่าของผมน่าจะเป็นลูกหลงมากกว่า
อ๋อ ครับ
เพราะมันช่วงชุลมุนแบบยิงกันมั่ว
อืมอืม
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกนาทีนั้น
อืม ครับทีนี้พอพอเราได้รับผลกระทบแบบนี้แล้วเนี่ย การช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยเราได้รับจากหน่วยงานไหนบ้างฮะ คุณชวัฒน์ได้รับการดูแลเยียวยาจากส่วนไหนอย่างไร
ก็เยียวยาจากเอ่อพมพัฒนาสังคม
ครับ
มาก็อยู่โรงพยาบาลเกินกำหนดที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้ว่าโอเคคุณอยู่กี่วันได้เท่าไหร่คือผมเนี่ยอยู่สองเดือนสิบห้าวัน
อืมอืม ครับ
ก็ให้มันหนึ่งแสน
อืม ครับ
แล้วไปวางหนึ่งหมื่น
อืม
นะแค่นั้นแล้วก็ส่วนที่รักษา
อืม
ออฟฟิศเขาเป็นคนจัดการทั้งหมด
ครับ อืม
ฮะ
ออฟฟิศก็คือต้นสังกัดของเนชั่นครับ
ของเนชั่นฮะของเนชั่นจัดการ
อืม
เขาจะไปเรียกเก็บที่ไหนอันนี้ของที่เนชั่นเขาคงคงมีอยู่แล้วฮะ
อืม ครับ
ที่จะไปเรียกเก็บกับหน่วยงานของรัฐ
ครับ ครับ
ครับ
ทุกวันนี้ยังคงยังคงทำงานปกติไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานเพราะว่าผมต้องไปทำกายภาพทุกวันวันละสามชั่วโมง
อ๋อ
ก็ก็ล้าแล้ว
ก็คือ
หมดหมดเวลาแล้วหมดเวลาที่จะไปคิดอะไรทำอย่างอื่นแต่ก็อยากอยากไปทำงานอยู่เพราะว่าคือเราบางทีเราเคยทำงานในในสนามอย่างเงี้ย
อ่าวันละสามชั่วโมง ครับ อือฮะ อ่า ครับ
อย่างล่าสุด
เราก็เห็นอืมมีเหตุการณ์ที่โน่นที่นี่เราก็อยากไป
เหตุการณ์แบบที่ที่แม่สอดมีคนบอกเฮ้ยพี่อ่าอ่าใช่ปกติผมก็จะงานอย่างนี้ผมก็ต้องต้องไปฮะ
ครับ ครับใช่ครับด้วยจิตวิญญาณของคนที่ทำงานมาตลอดชีวิตแบบนี้ก็เห็นเหตุการณ์ที่ไหนก็อยากที่จะอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับอืม
ใช่ครับฮะฮะ ครับ ครับ ก็อยู่บ้านก็ประสานงานโอเคมีที่ไหนก็เช็คให้
ครับ
ที่ออฟฟิศว่าโอเคมีงานนี้นะควรจะไปนะ
ครับ
ส่งช่างภาพไปคือเราเรารู้เรื่องช่างภาพอยู่แล้ว
อือฮึ แต่ว่าทางทางเนชั่นก็ยังคงให้สวัสดิการเหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ให้หมดให้หมดฮะเงินเดือนก็ปกติ
อ่า สมาคมนักข่าวได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลในด้านไหนอย่างไรไหมครับ
ทุกอย่างฮะ โอ้สมาคมเพิ่งมาได้ตอนหลังครั้งแรกได้ที่โรงพยาบาลวันแรกๆได้มาห้าพันแล้วก็ช่วงหลังเนี่ย
อืม
ที่ออฟฟิศเนี่ยเพื่อนคณะกรรมการเขาไปบอกว่ามัน
ครับ
มันเยอะขนาดนี้ควรจะมาดูแลให้มากกว่านี้ได้ไหม
อืมคือ
เขาเลยให้มาอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเป็นหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ๋ออ๋อ
อืม
ครับครับ
คือผมก็อยากเรียกร้องว่าสมาคมเนี่ยควรจะมีมาตรการที่ ให้มันเยอะกว่านี้คือ
ครับ
ไม่ต้องการเรื่องเงินแต่ต้องการเรื่อง ความเป็นจริงอ่าคือเปิดเผยมาเลยว่าเฮ้ย
คดี อ่าเรื่องคดีอ่า
คนของเราโดนขนาดนี้แล้วควรจะออกมา
อืม
โวยวายกันหน่อยอย่าไปเงียบมัน
ครับ อือฮึ
คือเรื่องนี้มันเงียบกันหมด
มันต้องเร่งรัดในเรื่องของการสอบสวนว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ใช่ฮะฮะผมอยากได้อย่างนั้นไง
อยากเห็นบทบาทของสมาคมวิชาชีพทำหน้าที่นี้มากขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับใช่ครับอืม ไม่ใช่เงียบอยู่เฉยๆ
อ่าฮะ
คนของตัวเองเนี่ยในในองค์กรของตัวเองเนี่ยไม่ว่าฉบับไหนก็แล้วแต่เป็นองค์กรของตัวเองควรจะมาเฮ้ย
ครับ
มันไม่ได้นะของเราต้องออกแถลงการบ้างเฮ้ยต้องเรียกร้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกมารับผิดชอบหน่อย
อืม คุณศุภวัชล่ะครับได้รับการดูแลจากหน่วยงานไหนบ้างเยียวยาอย่างไรบ้างที่ผ่านมาครับ
ก็ได้รับที่เข้าโรงพยาบาลหนึ่งเดือนได้รับหนึ่งแสนบาทจาก
ครับ จาก
ทาง
กระทรวง
พมคืออ่า
พม
อ่า
พัฒนาพัฒนาสังคม
เหมือนกันแล้วก็ทางในวังอีกหนึ่งหมื่น
อืม
เท่ากันเอาพี่
อืม
แค่แค่นั้นนะฮะ
อืม
ที่ที่เหลือก็เป็นสวัสดิการของบริษัท
อืมตอนนี้ตอนนี้ทาง
ที่ยังให้
Voice ที วี ก็ยังคง
ดูแล
ดูแลทั้ง
ครับ
ยังได้รับเงินเดือนปกติ
ครับแล้วก็
อยู่แล้วแล้วได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมหรือยังครับ
ก็ยังนะฮะเพราะว่าให้ฟื้นฟูเพราะผมต้องทำกายภาพอะไรหลายๆอย่างอยู่
ฮะ อ่าฮะ อืมครับทุกวันนี้ สภาพอาการเป็นยังไงฮะดีขึ้นแล้วยัง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเดินเดินได้หรือว่าต้องอาศัยไม้นี้ตลอดเหรอ
ต้องอาศัยไม้ตลอดฮะ
เหรอฮะถ้าถ้าไม่มีไม้นี้เดินได้ไหมฮะ
เดินไม่ได้ครับเพราะว่ากระดูกมันยังไม่เชื่อมต่อกันนะฮะยังไม่ติดกันนะฮะ
เดินไม่ได้ ครับ อือฮึ
เพราะว่าถ้าถ้าใช้เดินเปล่าๆกระดูก
อืม แสดงว่าถ้างั้นทุกวันนี้ก็ยังไปไหนไกลๆหรือว่าออกจากบ้านยังไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อถ้าเหรอฮะ แล้วถ้าออกจากบ้านก็ก็ต้องใช้อันนี้เดินทางไปตลอด
ใช่ครับ
คุณชวัฒน์เองนะฮะยัง
ใช้ใช้ไม้เหมือนกันฮะกระดูกยังไม่ค่อยเชื่อมเพราะว่ามัน
เหมือนกัน
มันเละมากแล้วก็มันยังห่างแต่มีเงาเล็กน้อยแต่มันไม่มีแรงฮะ
อืม อ่า นี่ก็คือขาก็ลีบลงไปเยอะนะเมื่อเทียบกับขาปกติ
กล้ามเนื้อตรงนี้มันหายไป รีบรีบรีบใช่ฮะรีบรีบกว่าน้องเขาอีกฮะ
อือฮึ
ครับ
ห่วงไหมครับว่าจะสุดท้ายคือแพทย์ให้การยืนยันไหมครับว่าสุดท้ายเราจะกลับมาปกติได้แค่ไหน
เอ่อประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคถือว่าโอเคแล้วฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ปกติ
ปกติ
อ๋อ
มันมันหายไปหนึ่งนิ้วเอ่อหนึ่งเซน
ครับ
นิ้วหนึ่งเซนที่หายไปผมต้องไปเสริมรองเท้าด้วยอันนี้แพทย์ยืนยันว่าหายไปเพราะว่าช่วงนั้นมันเละเละแล้วก็ตัดตัดแล้วมันก็
ทำให้ขาเราสั้นลงนะฮะ
สั้นลงผมยังไม่ต้องตัดรองเท้า
อืม
งั้นผมจะเดินเอียงเอียงเอียงก็ขาข้างหลังเนี่ยจะเสีย มันจะเอียงอย่างนี้ฮะเวลาเดินถ้าไม่เสริม
คือคือหมายถึงว่าถ้าเกิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาเนี่ยก็คือจะอยู่ในสภาพที่คุณว่าเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ก็คือขาเราจะสั้นลงแล้วก็จะเดินแบบเอียงๆก็กึ่ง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 คนพิการหน่อยๆนะฮะ
สั้นลง ครับ ต้องเราต้องไปตัดรองเท้า ครับ แต่แต่แพทย์ก็ยืนยันว่าเออเนี้ยเสียไปแล้ว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือคือเอ่อเป็นเป็นขาเสียถาวร
ครับ อืมอืมครับ
อ่ะที่ที่ใบแพทย์ระบุว่า
ครับครับคุณสุบินแล้วครับตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือดูแลจากไหนอย่างไรบ้าง
ก็มีจากสมาคมนักข่าวตอนแรกเลยก็
ครับ
สามพัน
อืม
แล้วก็จากสมาคมช่างภาพการเมืองสามพัน
อืม
แล้วของพมได้มา สองหมื่น
อืม
แล้วก็ที่วังสามพัน
ครับ
แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมด บริษัทไม่ชนจ่ายให้ค่าใช้จ่าย
อืม อืม
แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ในไม่ชนก็ให้มาอีกนิดหน่อย
อ๋อครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าจะบอกว่า กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วในส่วนของคุณสุบินนี่คือเรียกได้อย่างนั้นไหมฮะ
ก็
ร่างกายปกติแล้วใช่ไหมฮะมีผลกระทบอะไรไหมครับเวลาทำงานยังคง
ปกติครับผม
เส้นสายเส้นประสาทยังคงมีปัญหาอยู่
แรกๆก็มีบ้างครับมาแป๊บๆตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้วใช่ไหมฮะ ก็จะเรียกว่าปกติเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แค่มันเนื้อหายไปแค่นั้นเอง
นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่เราเราจะฟ้องร้องคือเนื่องในการเยียวยาเนี่ยก็ก็จะเป็นไปตามที่ที่เล่าให้ฟัง
อืมตามหลักเกณฑ์
แต่ว่าการ ฟ้องร้องดำเนินคดีทางกฎหมายเราคิดจะดำเนินการในขั้นตอนนี้ไหมครับคุณชัยวัฒน์คิดอย่างนั้นไหมฮะ
อืมตอนแรกผมคิดอยู่ฮะคิดอยู่ว่าโอเคควรจะทำยังไงมันถ้ามันเงียบหรือยังไงฝ่ายรัฐทำยังไงอยู่ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
ครับ อือฮึ
หรือออฟฟิศอะไรเงี้ยคือออฟฟิศเขาก็คุยว่าโอเคถ้ามันไม่มีความคืบหน้า คือทางทางหน่วยหน่วยรัฐเนี่ยไม่มาคุยหรือไม่มาดูแลหรือยังไงนะฮะ ก็อาจจะมีการพูดคุยกันก่อนว่าเฮ้ยอยู่ควรจะมาดูแลนะ
ครับ
ถ้ามันยังเงียบกันอยู่เขาเขาก็คิดว่าเขาคงคงทำเป็นขั้นตอนไปตอนนี้ขั้นตอนคือมีมีหลักฐานมีอะไรเตรียมไว้แล้วทางทางผู้ใหญ่ที่ออฟฟิศผมให้ทางผู้ใหญ่ออฟฟิศเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด
อืม ครับ อืม ครับ
เรื่องการเรื่องคดีถ้าถ้าเกิดจะต้องทำนะฮะ
อืมอืม
ก็มีหน่วยงานหลายหลายองค์กรที่จะเข้ามาช่วยเขาก็เขาก็พร้อมที่จะช่วยผมโทรมาหาบ่อยมากแล้วผมก็บอกโอเคผมมอบหมายให้ออฟฟิศเป็นผู้ดำเนินการ
อืม ครับ ครับ อืม
ฮะ
ครับ
เป็นผู้ backup ทั้งหมด
ครับคุณศุภวัชช์จะดำเนินการฟ้องร้องทางคดีด้วยไหมครับถึงที่สุด
ก็ผมต้องก็ต้องทำอะฮะเพราะว่าผมอยากรู้ว่าใคร
ครับ
คือผู้ทำและใครคือผู้สั่ง
อืม อืม
ในความเป็นจริงแล้ว ทหารออกมายอมรับก็ได้ว่าเออยิงเพื่อสกัดหรือว่าอะไรเพราะว่ายังไงการปฏิบัติหน้าที่ของเขาในภายใต้พรกฉุกเฉินยังไงเขาก็ไม่ต้องรับผิดอยู่แล้ว
อืม อืม
เขาก็มีกฎหมายอะไรคุ้มครองของเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
โดยที่ไม่ต้องรับผิด
คุณสุบินจะดำเนินการอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจบไปก็จบกันไปเลยหรือคิดอย่างไร
ก็จบ จบไปเลยเพราะไม่รู้จะตามไปที่ใคร
เหรอฮะ แต่เราก็ยังมีบาดแผลที่ยังคงเป็นบันทึก
ไม่บันทึก
ในชีวิตการทำงานอยู่ด้วยเหมือนกัน
เคยโทรไปถามสอนอเขาก็บอกยังไม่ได้คืบไม่คืบหน้าอะไรเลย
ไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย
ครับ
อืมอืม
ก็เลยไม่รู้จะไป ตามที่ไหน
คิดคิดคิดอย่างไรกับกรณีที่ทาง รัฐบาลญี่ปุ่นพยายามที่จะกดดันให้รัฐบาลไทยเปิดเผยข้อเท็จจริงสาเหตุการเสียชีวิตของนักข่าวรอยเตอร์ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ย ขนาดช่างภาพของเขาเพียงคนเดียวรัฐบาลยังให้ความสำคัญแล้วก็ต่อเนื่องตลอดเนี่ยแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับ พวกเราเองเนี่ยรู้สึกมันมีข้อเปรียบเทียบที่ทำให้รู้สึก แตกต่างกันมากไหมครับคุณชัยวัฒน์อย่างไรคิดอย่างไร
อืมผมคิดว่ามันแตกต่างว่ะฮะเพราะว่าระดับของเขาเนี่ย คนของเขาแค่คนเดียว
อืม
เขายังกดดันให้รัฐบาลไทยเปิดเผยความจริงเลย
อืม
ถามทุกถามทุกครั้งถามนู่นถามนี่ถามมาแม้กระทั่งตำรวจตำรวจเขาก็ถามล่าสุดนี้ก็จะถาม
ครับ
ทางเราก็ไม่มีความชัดเจนให้เขา
อืม
เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้บางส่วน
อืม
ผมว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ของเราเนี่ยโดนกันต้องเยอะแยะ
อืม
เงียบกันหมดไม่มีอะไรกันเลยไม่มีพูดไม่มีถามไม่ ก็มีล่าสุดก็ที่มีผมเขาไปหาไปเยี่ยมที่บ้านอย่างที่ว่าฮะ
อืม ครับ อืมอืม
ก็มีข่าวออกไปแล้วเขาก็ไปเยี่ยม
ครับครับคุณศุภวัชช์คิดว่ามันมีความแตกต่างกันแค่ไหนกับการดูแลในส่วนของรัฐบาลที่ดูแลต่อ ประชาชนพลเมืองของตัวเองฮะ
ผมว่ามันอยู่ที่ สามัญสำนึก
ครับ
ของ คนที่เป็นรัฐบาลและก็สามัญสำนึกของ ผู้นำ
อืม
ที่จะมีต่อประชาชนของตัวเอง
ครับ
มากกว่าเพราะว่าของญี่ปุ่นเขาอาจจะใส่ใจพลเรือนพลเมืองของเขา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแค่หนึ่งคน หรือจะกี่คนเขาก็ให้ความสำคัญ แต่กับของเรา กับนิ่งเฉยมันก็ทำให้สะท้อนให้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม ไม่เฉพาะแต่ที่บาดเจ็บอย่างที่พวกท่านเจอมาแต่ว่าที่ล้มตายเก้าสิบเอ็ดศพเนี่ยนะก็ยังไม่มีความชัดเจนครับ
ก็ยังเงียบ ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของหกศพในวัดปทุมวนาราม มีข้อมูลอะไรไหมครับที่ที่ทำให้ที่นักข่าวเองรู้กันว่า ตกลงใครคือคนที่กระทำการหรือว่าเป็นคนที่ยิงหกศพในวัดปทุมวนารามซึ่งซึ่งถ้าดูจากข้อมูลของ ดี เอส ไอ ที่เล็ดลอดออกมานะครับสี่ในหกนั้นก็คือว่า
ใช่เป็นของรัฐ
เจ้าหน้าที่รัฐหรือทหารเป็นคนยิง
อ่าใช่ครับ
เชื่อว่าข้อมูลนี้มีน้ำหนักแค่ไหนครับคุณสุบินคิดอย่างไร
ผมว่าก็น่าจะมีน้ำหนักฮะ
ครับ
เพราะจากการพิสูจน์ จากหนังสือที่เขาเปิดเผยกันมา
อืม
ก็มีน้ำหนักอยู่บ้าง
อืม
หัวกระสุนพวกอะไรอย่างนี้ฮะมันมันชัดเจน
ครับ อืม
อย่าง อย่างช่างภาพด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกเล่าว่ามันชัดเจน
อืม
ช่างภาพของเนชั่นก็รู้ก็เห็นแต่เขาทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ
เขาเล่าให้ฟังน้องที่มากับผมเนี่ย
หมายถึงว่าทำอะไรไม่ได้หมายความว่าเขาเห็นอะไร
เขาเห็นเขาเห็นยิงแต่เขาไม่ถ่ายไม่ได้ไงฮะครับ
อ๋อครับ ในในในวัดปทุมวนารามนี้เป็นไปได้ไหมครับว่ามีพวกกลุ่มก่อความเราจะได้ใช้ว่าก่อความไม่สงบไม่ได้ก่อการร้าย
อืมก็ก็ก็ได้
ก่อการร้ายเป็นคนทำมีความเชื่อกันอย่างนั้นไหมครับในผู้ปฏิบัติงานในภาคสนาม
ในความเชื่อของผม ทหารยึดพื้นที่ไว้เกือบทั้งหมดแล้วไม่น่าจะ
อ่าฮะ
อืม
เหลือผู้ก่อการร้าย
ไม่น่าจะได้รอดเข้าไปใช่
ถ้าผู้ก่อการร้ายนั้นแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนเสื้อแดงที่วิ่งกันเพ่นพ่าน เป็นไปได้ไหมครับที่เป็นคนยิง
ผมไม่แน่ใจตรงนี้ว่ามันมันมันใช่หรือไม่ใช่แต่ผม
ครับ อืม
ดูแล้วไม่ไม่น่าจะมีผู้ก่อการร้ายเข้าไป
อืม
ไปส่วนตรงนั้นได้เพราะว่า
ครับ
เขาสกรีนเขาอะไรต้องเยอะแยะแล้วฮะเจ้าที่ของรัฐสกรีนหมดทหารเข้ามาดูแล
อืม สกรีนนี่คือสกรีนตั้งแต่อาวุธด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่ากว่าจะเข้าไปในพื้นที่ได้เนี่ยมันถูกสกรีนไปหลายชั้นแล้ว
ใช่ครับสกรีนต้องอาวุธ อ่าอ่าครับ แต่มีข่าวออกมาว่า มีเจ้าหน้าที่ หน่วย บางหน่วยที่เข้าไปช่วยแล้วเอาอาวุธไปให้กับพวกแสดงอันนี้ผมผมได้ข่าวมาอย่างนั้นเขาเขาก็เขาก็พูดออกมาว่า
อ๋อ เอ๊ะเจ้าหน้าที่นี่คืออะไรฮะทหารแตงโมตำรวจแตงโมเหรอหรือไง
เป็น ไม่ฮะเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิบางส่วน หรือ
อ๋อ
รถ ambulance ที่เข้าไปช่วย
ครับ ทีนี้คิดอย่างไรที่ทางข้อมูลที่เล็ดลอดออกมาทางรอยเตอร์ที่ออกมาพูดบอกว่าตอนนี้เนี่ยผลการสอบสวนเบื้องต้นของ ดี เอส ไอ เนี่ยพูดค่อนข้างจะชัดเจนว่าการเสียชีวิตของพลเรือนและก็ประชาชนทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยมาจาก เจ้าหน้าที่ของฝ่ายกองทัพหรือทหาร น้ำหนักของข้อมูลที่ออกมาแบบนี้ในฐานะที่เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่มันมีน้ำหนักมากพอที่จะให้เชื่ออย่างนั้นไหมครับว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นประชาชนบาดเจ็บล้มตายมาจากฝีมือของเจ้าที่รัฐ ครับ
ก็มี
อือฮึเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อือฮึ คุณชวัฒน์
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะเชื่อเลยเชื่อเลยฮะว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันแน่นอนอยู่แล้วฮะโอเคส่วนหนึ่งผู้ก่อการร้ายก็มี
อือฮึ อือฮึ
แต่ผมว่าไม่มีอาวุธถึงขนาด ขนาดนี้ฮะขนาดที่ต้องปราบที่คนตายได้เยอะขนาดนี้
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะ ปืนสั้นบ้าง
อืมอืมครับคุณศุภวัชช์คิดอย่างไร
ผมก็เชื่อว่า มันน่าจะเป็นการเข้าปราบ
อืม
ของ ทางกองทัพมากกว่า
ครับ อืม ข้อมูลที่เล็ดลอดออกมาน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าครับทีนี้มันก็มีข้อมูลสองส่วนที่รัฐบาลเองก็ถกเถียงกันเหมือนกันว่าที่ข้อมูลของคนเสื้อแดงจากฝ่ายคุณจตุพร
อืม
ข้อมูลของรอยเตอร์
ที่ครับ ครับ
นะฮะ ตกลงเราจะเชื่อข้อมูลอันไหนว่าอันไหนมันน่าจะมีน้ำหนักมากกว่ากันของสองข้อมูลนี้
ผมเชื่อของรอยเตอร์ฮะสำนักข่าวทั่วโลกนี่มัน
ของรอยเตอร์
เขาไม่คงไม่ผิดพลาด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในฐานะที่ทำงานข่าวแล้วก็สังเกตการดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าความรุนแรงในลักษณะนี้จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกไหมฮะถ้าเราจะวิเคราะห์จากประสบการณ์ในการทำงานประสบการณ์ในการลงพื้นที่แล้วเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยความรุนแรงในการที่จะเห็นคนไทยฆ่ากันทหารยิงประชาชนจะยังมีอีกไหมฮะในโอกาสต่อไป
มีครับตอนนี้คือไม่ได้หยุดอยู่กับที่แล้วฮะทุกคนทุกคนก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนกันหมดแต่เคลื่อนอยู่แบบไหนเคลื่อนอยู่แบบใต้ดินหรืออยู่เคลื่อนอยู่บนดิน
ครับ อือฮึ อืม
ผมว่าไม่นานนะฮะคงมีอยู่แล้ว
อืม
มีด้วยและแรงกว่าที่ตรงนี้ด้วย
เชื่อว่าจะมีและแรงกว่าเหรอฮะ
มีฮะแรงด้วยแรงแรงกว่าตรงที่ที่เกิดเหตุ
แต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะแก้ปัญหาสมานฉันท์ปรองดอง
อ๋อ ครับ
คลี่คลายความขัดแย้งนี่มันไม่ได้ช่วยบรรเทาเลยหรือยังไง
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มี